นี่ มื้อนี้สิกินต้มงูให้เบิ่งทุกคน เกี่ยวลิ้นกับบ่มันเหรอ
ใส่งูเลย อ่อนครบเครื่อง อือหือ อือหือ
จังเนี่ยแซ่บทุกคน
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุคูสุคน
ว้า ดินเป็นพยาน
สบายดีตอนเช้าทุกคน วันที่สิบสี่บ่
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาคล้องกับปอมทุกคนได้กระป๋อมแล้วหนึ่งโตนี่
มื้อนี้ โมเมน
เอา นะ
นี่โอ้ยกระป๋อมแม่ไข่ได้นี่ มื้อนี้เป็นมื้อสงกรานต์ทุกคนเลยแต่ว่ามันลมหนาวนะ
มันหนาวทุกคนเลย
กับแก้มกับ
มาขึ้นมางิ้วดีกว่า
น้องมอนแก้มกับ คนนั้นบ่มีเงินคือเฮาเนาะ
แมนแล้วลักลี่แล้ว
<laughs> ลักลีอยู่ไห้อยู่หน้าทุกคนเอ้ยเด้ กระป๋อมแม่ไข่ สิเอามาเอามางิ้วพร้อมมื้อนี้นะเอามากินข้าวง่ายหน้าทุกคนเอ้ยบ่ได้ไปหาดินทางเลย
กินถึงเลือดหนาว
มันได้บ่เอ่ย
โอ้พวกนี้เนาะ
ตายเลย
น้องพื้นนี่ปั๊มมันมาไล่ทับเข้าไปเอ็นเลยนะ
โอ้ <laughs>
กบมันค้นแล้ว บ่ได้ต้องยูลงอยู่นี่
ยูนะไหม
ยูกงน้อยฮักวันนี้นะ เร็ว โอ้ย ลงมากกับขาดโรงเฮ้ย
บ่
ทิ้งมาดูเพลว
พอแล้วเอาไว้เย็บได้ <laughs> ถ่ายได้เลย <laughs>
แต่ว่าเลือดเตะเอาละคุ้มละ
ชิโร่ อุ้ย
อืมกินกินกิน
โดง จิ้มถือโตมาได้
เทกกระลากเลยเนาะ
เฮ้ย โดงอันนี้เก่งขนาดทุกคนเอ่ย
หมดแล้วบ่ มีบ่ทางนั้นนะ
เอาประมาณขึ้นห่านขึ้นห่านเอา ประมาณก๊กหนึ่งสองก๊กทุกคนเอ่ย บ่ได้เอาลงมาหมดนะเพราะว่ามันล่มแด้ย่าน
กกมันหักตู้อยู่เฮ้ย
มันบ่ฮักดอก ย่านเนาะเฮ้ย
ย่านหงาวตกยิบ นะ ลูกมาเลย เห็นลง
สงกรานต์ปีนี้เนี่ยหนาวทุกคนเอ้ย ฝนตก กกนั้นบักเอา มันหื้นบ่ได้ ทอดมาเกิบนะเฮ้ย พาก็เอาตัวโด่งใหญ่ๆมาให้ได้เนาะ
อยู่บริบัก
กกนี้เอาหมดแล้วทุกคน บักแล้ว ลากบักนิ้วยาวทุกคนเอ้ย
โง่เนาะ เฮ้ยโดงนี่แหละเฮ้ย
อืม ซ้ำสิเก็บบัดนี้ มีบ่ เก็บแล้วแล้วทุกคนเอ้ยได้ ประมาณสองเป่า ตัวนี้เป่าหนึ่งแล้วก็เป่าดำนี่พู หมูเก็บแล้วล่ะ สิขึ้นไปเอาเป่าลงมาเก็บใส่ตัวนี้ก่อน เอาเป่าลงมาหน่อยเดียวเต็มแล้วทุกคนเลยนั่นนะ ขึ้นไปเอาอีกหน่อยหนึ่ง มาเก็บใส่เป่าก่อนบัดนี้ หมูลินสงกรานต์เฮาออกมาหน้าทุกคน ได้สองเป่า สองเป่าเต็มเต็ม ไว้ยัดหมอนบัดงานแต่งชาวโม่ทุกคน เก็บไว้ เสียงตู้ทางบ้านบึ้มบึ้ม บ่หมอนเพิ่นออกไปดักนกดักหนูทุกคนเนาะ บ่หมอนมาแต่หายิ่งทุกคนเลย นี่บ่อนก็ได้ไปเลือกกินง่าย สวยแล้ว ป้าหมดส้มทั้งหมดเฮ้ย มีเสียงมันมีแต่หมดส้ม
เอ็นเตอร์อยู่ในเรือนกำลังไฟขาวโอ้ยการอยากเขาอยากเขา
อืมทุกคน บ่หมอนได้งูสิงทองน้อย พอดีต้มพอดีปิ้งตัวนี้ นี่ โอ้ อาหารกินง่ายตัวนี้ งูสิงทอง นี่ มื้อนี้สิกินต้มงูให้เบิ่งทุกคนได้มื้ออัน บ่ม่อนได้ตัวใหญ่ๆมื้อนั้นนะทุกคนบ่ได้กินน้ำขาดจากต้นนะเพราะว่า บ่คือเยอะนะ คือบ่บ่บ่ม่อนเราได้อึ่งตัวนึง เต็มอันติบข้าวเอามากินข้าวไงหน้า นี่ บ่มอนได้อึ่ง อึ่งปวดปวด อึ่งปวดปวดนี่ อุ้ย บ่มอนคือเอาได้ โตเอา ปิ้งอึ่งต้มงูทุกคน อึ้งอึ้ง ว่าเสียมะม่วงมากินส้มผันลืมซ้ำ แต่โมจะกินปิ้งอึ่งเด้อบ่มอน
ฮะ
ปิ้งอึ่ง
สิไปอึ้ง โอ้ยเนาะ
เอาพาไปเล่นเลย
โอ้ยแม่ม่านอยู่กับอยู่ไปลิ้น หอนนี่หมด
เชื่อไหมปิงเราเอาเป็นมัดนะเออ
มามอนแล้วกินต้มงูผู้เดียวทุกคนเลยแซ่บๆเลยนี่
ต้มงูสิง
มันก็สุดแซ่บเลยต้มงูสิงนี่แหละ สมโมมักมักผู้บ่าวต้มงูสิงนะเพิ่นมักคอยตะก้าวก็เห็นคอยต้มต้มงูสิงอยู่เพิ่นก็มัก เอาสมโม
บ่ได้
หืม
มาหมอนนะขี้ลายทุกคนเออเฮ้ยเลยชะโมจังมากนะเนาะแบบ บ่ได้มีบอลโลเลยนะปิดมาดูซะเฮ้ย เฮ้ยปิดมาดู เว้าขี้ลายเดี๋ยวบ่ปิดมานะ
โอ้ นี่คะแนนได้บ่ม่อนกว่าสมโมกะ
เอ๊ะ
หันก็บุญแล้วบ่บ่ม่อนเหลียวเบิ่ง
เอ๊ะ
<laughs> เงย
เอฟ ซี วะมึงอย่าขี้โม้ร้ายอะ
จังน้อยบ่ม่อนบ่เหลียวเบิ่งก็สว่างได้สมโม
บ้าคนหมายตาไว้หลายเท่าไดเอ้ย
คันแม่นบ่ม่อนบ่เหลียวตาเบิ่งเสียอยู่เป็นหางเป็นไม้พุ่นแหละ
เอ๊ะ
เอาสมโม
มันมักสมูปะนี่
อย่ามักได้สมโม
สมูอยู่แต่ประเทศไทยพุกา
เอ๊ะเบิ่งสิพินนั่นแหละมาหา
โทรเอา โทรเอาเคลเอาเฮอมา
อี ว่ะ
กินฮอดนั่นนั่นนั่นนี่
มั่วเลยเว้ย
เชื่อละอึ้งเขาเฮ้ย
อันที่เฮาอันนั้นหั่นน่ะ
น้ำเบิ่งกล้อง
อืมหักขามันแล้วก็ไปปิ้ง เอาอันอันนั้นเอิบเกือบเป็นโน่
ตายแล้วติ
อืมผ่านละ <laughs> ยังสิปิ้งจ้ะ
สกอต
ใช่แตะแหละโอ้ยฮ้อน เพลงก็มีแต่มดส้มทุกคนเอ้ย ไม่ได้มาหน้าตะหึงมดส้มจุดขึ้นมาไข่เซอ เดี๋ยวสิ อันนี้ก้อนบาน จ้ะก่อน มันจะกินตะหึงแล้วนะหน้าที่แซ่บมั่นยุ่งงูนี่นะ สุดยอดเลยงูนี่แหละกินแซ่บนะ
เออพักไปมาเลยนะยำ
ยากไหม
มดมดมด เฮ้ยเอาค้างหม้อเลยบอ
บ่ยังเอ็ด
ให้น้องมากินบอ
อืมปิ้งอึ่ง
ยิงอึ้งวะ
โอ้โห
เอ๊ะ ต้องเฮาไปได้เลยเลย
ครบเพื่อวะ
โอ้โห ว้าว ประตูหิมมัน
หิมหู ปิดไว้ก่อนนะหลายบ้ามน อืม
อึ้งอึ้ง
ช่วงกระโดดสุดทุกคนเลย
ให้กระติกกับกำสันลูกหลานเลย อยู่น้ำปลาหม้อค่ะนะ ให้กระติกไหลมาก มันมาอยู่น้ำน้ำนี่นะ
มันขึ้นมาทุกคนในนะปีนี้ฝนบ่ตกจะเคือนะมันก็เลยขึ้นมานะ โบแมนเขาเอาขึ้นมานะเฮ้ย เขามาต้อยนะ ไปเฮาบ่ได้ปักกระอย่างเชื่อบทสมันนะ
บ่ได้ ป้ากระหยั่งที่เรียกกระหยั่งห้อยไปเดิน
ใช้กระลุงที่มาครบเดี๋ยวจะเจอเลยนะ มันจะติ๊กแลนมาตัวเลิกอะ โอ้
พบเกียรติเจอนี่
คบกับโบแมนคบลินลินเนี่ยนกคบอลีใช่นะนั่นเราจะหาย
เออเขาบรีแล้วนะ เกี่ยวลิ้นกับบ่มันเหรอ
เราไม่ใช่เซียวก็ไม่ใช่เซียวฉันก็ไม่ใช่เซียวเหมือนกันฉันก็เอาจริงแล้วนะ
มาตัวไหนบีหัวบ่
อืม อืม มาแต่ได้ฉันก็บิด บิดบท ไม่สนลูกใครเอาไปให้กันนี่
หมดเถิด มาตัวขางไปใส่เด้อ
ตายแล้ว
หมูชิเคย ปบมาชมวะ
โอ้ยกระดักกระดอบ้านเมือง บ้านเมืองมันร้อนเอ้า มันส้มขึ้น ต้มงู ใบมะกรูด
ให้ชิลงเอาเฮ้อ
อืม
มันก็ตารถ
ตัวของข้านี่ คอนเซอร์ ของข้าแต่ดึกดำบรรพ์ปะ ทางมอขึ้นไป
เอาได้บัด
ปิงอึงโอดโอดเธอสโมก่อน จะปิงสโมหรือสบามอนแหละ
ปิงน้ำแพ้เลย
ใส่งูเลย
พอพอ
อืมปิงอึง แซ่บๆโอ้อึงกะได้น้อยตู่ก็แล้วเนาะ
สมกินผู้เดียวได้ อ่าน
อืม อืม
ตักตะมูวะ
อือหือ อันนี้แหละ ตัวงูที่ตามหานะ ใบมะขามอ่อนครบเครื่อง อือหือ อือหือ ผู้เดียวเมื่อเลยเมื่อตัวเลย อือหือ มา อืม
คิดได้ซะ
บ่คิดโห้ยเอา
ก่อยแก้วเอาเอ้ย
โห้ยเอาบ่บ่มากก่อย
เชื่อแม่มาคิด
เมื่อกี้นะบ่มอนสิเฮ็ดลุ้นแบบเอ็ดคือน้ำนาเลยชดเอาเลยทุกคนเลย นี่ มาทุกคนกินข้าวกันต้มงู
อ่ะ
อืมคักอะไรเหรอ
มันซุกบ่
อืมสีบะสุก อืม
ฮะ อึ้งผู้ใด
อืม
ของได้กินไข่มันมัน
บ่แซ่บบ่แซ่บเพื่อน ครั้งแรกที่สโมกินอึ่ง
น้ำมูน้ำมันแล้วพัดเยอะอึ้งทุกคนอ่ะ อืม ครับ
นะ
มันจะกินไข่มัน
อืม บ้านมันหึ่นอยู่ได้อึ่งนี่นะนะ กินเมากินโป๊ะ อือหือ
ตกกินเลือกถึงไหนมากินขา
ขี้มันทั่วนี่ โอ้อึ่งยามนี้ก็มีขี้ใช่ป่ะมันอ้อแล้วเนาะ มันหลอยอ้อแล้วอึ่งกันเนาะ สูตรทำแจ่วปลาแจ่ว เลิกกินรถนะมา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  ใช่ป่ะ
เจ็บ
แม่อึ่ง นี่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 ตัวนี้เอาเขากินมันถึงแซ่บนี่นะ งับโซงมันกินรส อืม ต้มใส่ใบกะเพรา อืม อืม
บรรยากาศ ครึ้มฝน อือหือ
ยำกระดูกอึ่งเนี่ยกระดูกอึ่งแข็งขนาด
โอ้ยมาชมกันเนาะ กินข้าวอยู่กับตามมาพี่ เอามากินหนังเด้อ
อืมอืมจังเนี่ยแซ่บทุกคน
อือหือ
อืมอืม เอาเลยจังเนี่ยแซ่บเลยเนี่ย
อือหือ แซ่บ
กินงูได้ลูกง่ายเขาบอก
งูนี่น่ะ บอกแล้วเนาะ
หืม
บอกข้าวคืองูอันนั้นงูเหลือมงูคือ
ปั่นพืชงูอื่น หืม อืม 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 อืมเราบ่เยอะหนัง บ่มอนแบบ หนังมันอะหนาซ้ำสองสามเส้นแห้งคัก หนักงูนะทุกคนงูกับแม้นงูอื่นนะงูนี่นะ งูอื่นนี่เสือมันจะขาวๆเลยงูนี่นะมันบ่ขาวทุกคนต้มนี่ยำเลิกกระแซบยำนะ
อิ่ม
หืม
อิ่ม
คือนะ
อืม อืม
พิมพ์ก่อน
อ่าโอเค ทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยกันสำหรับคลิปนี้ก็ห้ามสิขอจบทำนี้ก่อนทุกคนเอ้ย ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้
จุมั่ว
เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบพอหรือไม่คือเก้าทุกคนบ๊ายบาย
จุมั่ว